เทศบาลเมืองหนองสำโรงจัดประชุมคณะกรรมการชุมชนเทศบาลเมืองหนองสำโรง พร้อมร่วมพูดคุยเสนอความคิดเห็น ความต้องการของคนในชุมชน ส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประชาชนกับเทศบาล ณ ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานเทศบาลเมืองหนองสำโรง เจ้าหน้าที่กองช่างดำเนินการตัดกิ่งไม้และเครือเถาวัลย์ที่พาดสายไฟภายในเขตเทศบาล เพื่อป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร สร้างความปลอดภัยให้แก่ประชาชนในเขตพื้นที่ และดำเนินการใช้รถดูดโคลน ฉีดล้างดินโคลนและขยะ ออกจากท่อระบายน้ำสาธารณะ เพื่อป้องกันปัญหาน้ำเน่าเสีย เพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำภายในเขตเทศบาลเมืองหนองสำโรง วันที่ 25 พฤศจิกายน เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้หญ้า บริเวณข้างคลองสุนทรสัจบูรณ์ หลังรับแจ้ง เจ้าหน้าที่ออกตรวจสอบพร้อมระงับเหตุ ในเบื้องต้นสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้